สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L Sport เด้อสำหรับในมื้อนี้เราก็จะมาอัปเดตสำหรับข่าวสารวงการกีฬาบาลเตะลาวโดยเฉพาะก็คืออาสโมสรอยู่ในลาวลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้เนาะลาวลีกหนึ่งแล้วก็มาเบิ่งการอัปเดตแต่ละสโมสรเนาะยักษ์ใหญ่เฮาจะเสริมทัพในลีกสองนี้หลังจากที่จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฤดูกาลอาทำอิฐเนาะฤดูกาลครึ่งฤดูกาลซะเนาะแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เฮาจะมาอัปเดตสำหรับข่าวสารการย้ายออกย้ายเข้าบรรดานักเตะในลีกสองนี้ที่เขาซื้อเข้ามาเสริมทัพบรรดานักเตะเนาะแล้วก็บรรดาสโมสรที่เป็นทีมใหญ่ๆบ่ว่าจะเป็นมาสเตอร์เนาะสร้างน้อยแล้วก็มีหลายๆทีมแล้วอิสระเนาะแล้วก็น้องใหม่ว่ามีการผันเปลี่ยนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแนวใดเนาะสำหรับในการอัปเดตบรรดานักเตะเหล่านี้ในมื้อนี้เราก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งสโมสรที่เสริมทัพอย่างต่อเนื่องสำหรับมาสเตอร์เซเว่นหลังจากที่นัดล่าสุดนี้ก็สู้กับทางด้านของหลวงน้ำทาอยู่ในก็สามารถยันเอาทางด้านหลวงน้ำทาอยู่ก็คือหลังจากที่โดนเนาะแล้วก็มาตีตื้นตีเสมอจนได้แล้วก็ในมื้อนี้เราก็จะมาอัปเดตสำหรับข่าวสารในการย้ายออกย้ายเข้าบรรดานักเตะเหล่านั้นว่ามีไผแด่เนาะอยู่ในสังกัดมาสเตอร์เซเว่นก็ย้ายออกเนาะแล้วก็มีนักเตะหน้าใหม่เข้าสู่ศูนย์ฝึกซ้อมในครั้งนี้ว่ามีไผแด่สำหรับในครั้งนี้แล้วก็จะมีสโมสรหลวงน้ำทาอีกเนาะที่เป็นน้องใหม่แล้วก็เสริมทัพอย่างต่อเนื่องส่วนหลายก็จะเน้นใส่ดาวรุ่งเอาไปเริ่มสำหรับนักเตะคนทำอิฐเลยที่ทางของมาสเตอร์เซเว่นย้ายเข้ามาเนาะโอนดึงเข้ามาก็คือเป็นนักเตะสังกัดเก่าที่เพิ่นนี่ย้ายออกในปีที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมานี้ก็คือทางด้านของราฟาเอล โรดริเกสเนาะศูนย์หน้าจากสัญชาติชาวบราซิลเนาะจากสโมสรเชียงใหม่จากไทยลีกสองแล้วก็เป็นการกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งสำหรับราฟาเอลเนาะหลังจากที่จบฤดูกาลล่าสุดนี้ก็ได้ย้ายไปร่วมกับเชียงใหม่แล้วก็ลงต่อเนื่องแล้วก็ยังบ่ประสบผลสำเร็จหลังจากนั้นเพิ่นนี่ยอมอ่ามีโอกาสเนาะแล้วก็เลยตัดสินใจซะเนาะก็เลยย้ายเข้ามาร่วมกับมาสเตอร์เซเว่นล่าสุดนี้ก็ถืออันนี้เป็นการแจ้งจากทางของสโมสรโดยตรงเลยสำหรับมาสเตอร์เซเว่น เอฟ ซี ในปีนี้เอามาเบิ่งสำหรับในปีนี้เจ้าตัวจะสร้างผลงานโดดเด่นสำหรับเนาะสำหรับราฟาเอลเนาะหลังจากที่ล่าสุดในปีล่าสุดนี้เนาะอยู่กับมาสเตอร์เซเว่นก็สร้างผลงานอย่างโดดเด่นเนาะพามาสเตอร์เซเว่นเป็นฮองแชมป์แล้วก็มาเบิ่งอีกหนึ่งนักเตะในตอนนี้ก็คือทางด้านของอ่าออเรียนมาคาโดเนาะอันนี้เป็นสุนาจากประเทศบราซิลแล้วก็เป็นอ่านักเตะที่อายุสิบเก้าปีสูงสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเป็นตำแหน่งกองหน้าแล้วก็เคยเล่นในประเทศสเปนแล้วก็บราซิลแล้วก็ประเทศไทยเนาะแล้วก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะมีความไวมีสกิลมีการลากบานที่ค่อนข้างจะเฉียบแล้วก็คมในการจบสกอร์อันนี้ก็เป็นจุดที่ทั้งของมาสเตอร์เซเว่นน่าจะเห็นจุดนี้ก็เลยดึงเข้ามาแล้วก็เป็นตัวตัดเกมใน การโต้กลับของคู่ต่อสู้ แล้วก็สามารถใช้เรื่องของศักยภาพของนักเตะเหล่านี้ให้มันเกิดผลประโยชน์ แล้วก็แก้จุดที่มันเป็นจุดด้อยของมาสเตอร์เซเว่นในการจบสกอร์ยังบ่เฉียบคมนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพเข้ามาอีกหนึ่งรายที่ค่อนข้างจะโหดในปีนี้ในลีกสองสำหรับมาสเตอร์เซเว่น แต่ออกมาก็คือทางด้านของสายส้นกุลสำนานเนาะ อันนี้ก็ย้ายจากทางของสโมสรเวียงจันทน์ เอฟ ซี เนาะ หลังจากที่พาทางของสโมสรเราตอนนั้นเนาะไปก็ยังบ่แบบว่าบ่ค่อยเวิร์กบ่ได้ ก็เลยมีโอกาสได้กลับมาร่วมทีมกับทางของมาสเตอร์เซเว่นอีกครั้งหนึ่งสำหรับสายส้นคุณสำนาน สำหรับนักเตะคนนี้นี่ในต้นปีเนาะก็ได้โอกาสมาร่วมทีมกับทางด้านของบริคำไซ เอฟ ซี หลังจากนั้นนี่บริคำไซ เอฟ ซี บ่ได้เข้าร่วมลาวลีกหนึ่งก็ได้ย้ายมาอยู่กับเวียงจันทน์ แล้วก็ในตอนนี้ก็มาอยู่กับมาสเตอร์เซเว่นในลีกสอง เอามาเบิ่งนำกันสำหรับผลงานของเพิ่นอีกเนาะ ต่อมาก็คือเป็นทางด้านของพระเสานั่นเอง อันนี้ก็คือจากเวียงจันทน์ เอฟ ซี อีกหนึ่งคนที่ย้ายเข้ามาในลีกสองเนาะ คือทางด้านของพระเสานี่เอง แล้วก็ล่าสุดนี้ผลงานเรื่องของการจบสกอร์เรื่องของการอยู่กับทีมเวียงจันทน์ เอฟ ซี นี่ก็ยังสร้างโอกาสสร้างสรรค์เกมยังบ่ค่อยจะดีปานใดเนาะ เอามาลุ้นแล้วก็ติดตามกันอีกตื่มเทื่อนึงสำหรับข่าวสารของบรรดานักเตะเหล่านี้เนาะ ต่อมาก็เป็นทางด้านของหลวงน้ำทายูไนเต็ด เราจะมาอัปเดตสำหรับบรรดานักเตะอยู่ในหลวงน้ำทายูไนเต็ดนี่เนาะว่านักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่นี่มีไผแด่เนาะ ทุกคนนี่ตอนนี้ทางของหลวงน้ำทายูไนเต็ดหรือว่าน้ำทายูไนเต็ดเนาะ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตมาเบิ่งนำกันสำหรับนักเตะที่เสริมเข้ามาในลีกสองนี้ ในลีกหนึ่งนั้นนักเตะที่ใส่ก็ส่วนหลายก็จะเป็นน้องน้อยเยาวชนดันจากสุดอ่าทีมสังกัดท้องถิ่น แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีบรรดานักเตะที่ติดทีมชาติสุดอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีเข้ามาเสริมทัพในครั้งนี้ แล้วก็มีรุ่นอ้ายจำนวนหนึ่งเนาะที่เข้ามาเสริมในมื้อนี้เนาะ บรรดากองเชียร์หรือว่าแฟนบอลของทางด้านของนำทายูไนเต็ด มื้อนี้เราก็จะมาอัปเดตทำให้กับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนเนาะ สำหรับบรรดานักเตะที่ย้ายออกย้ายเข้าในครั้งนี้ว่ามีไผแด่ในการเสริมทัพในครั้งนี้ เป็นข่าวดีแล้วก็เป็นข่าวที่น่ายินดีทั้งของอ่าทางด้านของนำทายูไนเต็ดเนาะ ในมื้อนี้ก็จะคือเป็นทางด้านของวรรณสอนดวงไมตรีที่เข้าร่วมกับทีมแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ย้ายจากสโมสรมาสเตอร์เซเว่นออกไปแล้วก็มาอยู่กับทีมน้องใหม่คนทีมนี้เนาะ แล้วมาเบิ่งนำกันเรื่องของผลงานแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์น่าจะเห็นจุดตั้งแต่อ่าเริ่มต้นทางด้านของนำทายูไนเต็ดเนาะ ที่เห็นว่านักเตะคนนี้นี่มีฟอร์มโหดโดดเด่น แล้วก็เลยดึงเข้ามาร่วมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนก็คือทางด้านของบุญประเสริฐธรรมกุล อันนี้ก็ย้ายเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ว่าสำหรับบรรดานักเตะที่เอิ้นเข้ามาแล้วก็ร่วมในลีกสองนี้ยังบ่ แน่นอนว่าจะอ่าหยุดแต่ส่ำนี้ก็ยังมีหลายทีมเนาะที่เขาดึงเข้ามาร่วมทีมตลอดเนาะ แล้วก็แอดจะอัปเดตบางระยะให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามเนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อทุกคนอ่าลาวลีกปีนี้เป็นลีกที่ค่อนข้างจะมีมืออาชีพ แล้วก็เป็นลีกที่ค่อนข้างจะต่อสู้ดุเดือดกันเลยทีเดียวสำหรับบรรดานักเตะลาวลีกในปีนี้ แต่ละทีมแต่ละสโมสรก็เสริมทัพมาอย่างโดดเด่นบ่ว่าสโมสรต่างๆเนาะตั้งแต่อ่าสโมสรลาวลีกหนึ่งจนฮอดลาวลีกสองแต่ละภาคก็เอิ้นได้ว่ามีการเสริมทัพมีการจัดการแข่งขันที่ดุเดือดสำหรับในสิ่งที่แอดได้เห็นในหลวงน้ำทาก็คือเรื่องของอ่ากองเชียร์ที่เข้ามาเชียร์ในสนามนี้บอกเลยว่ามีการเชียร์สนุกมีการอ่ามีส่วนร่วมกับทีมแล้วก็มีสิ่งที่เฮ็ดให้แฟนบาลแล้วก็บรรดานักเตะมีอ่าความสุขอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเชียร์บาลที่สนุกดุเดือดเผ็ดมันอีหลีสำหรับหลวงน้ำทาซึ่งอยู่ในบ้านก็ยังบ่แพ้ผู้ใดเนาะแล้วก็มีชนะแล้วก็เสมอเสมอนี่ก็เสมอมาสเตอร์เนาะเชียร์อ่าก็ส่วนหลายก็จะเป็นนอกบ้านเนาะแล้วก็ชนะทางด้านของอ่าเวียงจันทน์น่าจะเป็นเวียงจันทน์เนาะแล้วก็เอิ้นได้ว่าเป็นนักเตะอยู่ในสังกัดนั้นก็เป็นนักเตะวัยหนุ่มแด่กำลังแบบมีออร่าเนาะก็ถือว่าสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพที่ดีสำหรับน้ำทายูไนเต็ดนี่ก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่ถึงว่าจะบ่ได้มีโอกาสชนะทีมใหญ่ๆได้แต่ว่าโอกาสชนะใจแฟนบานสาวหลวงน้ำทาแล้วก็แฟนบานอ่าทั่วประเทศลาวนี่บอกเลยว่าทีมนี้มาแฮงอีหลีในปีนี้เนาะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมเพียงแต่ส่ำนี้แล้วก็จะมีการอัปเดตอีกตื่มเรื่อยๆแล้วก็มีไฮไลท์ในการแข่งขันมาให้กับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานได้เฮ็ดคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆมาให้กับท่านผู้ชมแล้วก็อัปเดตข่าวเป็นประจำให้กับท่านผู้ชมอย่างแน่นอน